สวัสดีครับวันนี้ผมหรั่งพระนครกับรายการนชไม่ทิ้งกันนะวันนี้ผมอยู่จังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสตลาดเก่านะฮะเดี๋ยวไปเจอกับพี่อดีตโทษคนหนึ่งนะวันนี้ประกอบอาชีพสุจริตในการขายผักนี่เจอแล้วฮะมาดูเลยฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
พีทครับ
พี่พิษ
ครับพีทครับ
พีท
ครับ
ขอชัดๆขายอยู่ที่ไหน
ตลาดเก่าพนัสนิคมครับพี่
ตลาดเก่าพนัสนิคม
ครับ
อันนี้คืออาชีพขายผัก
ใช่พี่
ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
เจ็ดปีครับพี่
ทำมาเจ็ดปีฮะทำมาเจ็ดปีแล้วนะเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้ เคยติดอยู่ที่ไหน
วัยหนุ่มปทุมครับ
วัยหนุ่มปทุมโอ้ยอยู่ปีพศไหนเนี่ย
ครับผม ตั้งแต่ห้าหกอะครับ
ห้าหกแหมไม่ได้เจอกันผมปล่อยก่อนผมปล่อยห้าห้าผมปล่อยห้าห้า
ใช่ไปก่อนใช่ใช่ครับ
แล้วติดไปทั้งหมดกี่ครั้งอะ
ครั้งเดียวครับพี่
ครั้งเดียวคดี
คดียาครับ
คดียาเสพติดขายจำหน่ายเสพ
จำหน่ายครับ
จำหน่าย จำหน่ายโดนไปกี่ปีนะ
ผมตัดมาสิบเอ็ดปีพี่
ตัดมาสิบเอ็ดปีติดจริง
จริงๆประมาณสี่ปีกว่าครับ
สี่ปีกว่านะแล้วก็พ้นโทษออกมาได้ประมาณสักกี่ปีละ
ครับผม ผมปล่อยมาห้าเก้าครับ
ห้าเก้าตอนนี้ก็ประมาณสักหกเจ็ดก็ประมาณเจ็ดแปดปีแปดปีกว่า
เจ็ดแปดปีใช่ครับ
ก็แสดงว่าออกมาก็เริ่มต้น
เริ่มต้นขายผักเลยพี่
เหรอ คือมีอาชีพขายผักอยู่แล้วหรือเปล่า
เป็นอาชีพผมขายมาตั้งแต่เด็กแล้วพี่
ขายมาแต่เด็กก็เลยเปลี่ยนจากการขายผักแวะไปขายยาบ้าแป๊บหนึ่งใช่ไหมเสร็จแล้วพอมันไม่ดีขึ้นก็เลยกลับมาขายผักอันนี้ขำๆนะ
เออ ใช่ครับผม
อ้าวก็คือขายมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยกลับมาทำธุรกิจเหมือนเดิม
ใช่ครับเป็นเป็นอาชีพของที่บ้านครับ
อาชีพของที่บ้านอ๋อก็กลับมาทำงานครอบครัว
ตั้งแต่ของอาม่ารุ่นอาม่าเลยครับ
อ่า
รุ่นพ่อผมเนี่ย
และนี่คือขายอยู่ได้จริงเลย
<laughs> ได้จริงครับพี่
รายได้ต่อวันเท่าไหร่
เจ็ดแปดพันพี่
เจ็ดแปดพันนะครับต่อวันแต่ว่าต้องตื่นกี่โมงถึงกี่โมง
ต่อวันครับ ตั้งแต่ตีสามอะพี่
ตื่นตีสาม
ใช่
มาตั้งร้านถึงกี่โมง
ตั้งร้านเสร็จประมาณตีสี่พี่
ตีสี่แล้วก็เริ่มขาย
แล้วก็ขายขายถึงสิบโมงเช้า
ขายถึงสิบโมง
ใช่
ชีวิตเป็นอย่างนี้ทุกวันเลย
ทุกวันครับพี่แล้วนอนแล้วก็เวลาตอนกลางวันเราก็นอนถึงประมาณสี่ห้าโมงเย็นแล้วก็ออกไปรับผักเก็บผักตามบ้านครับพี่
ออ
เก็บผักตามบ้านแล้วขึ้นผักไปซื้อผักที่เมืองชลลงมาขายที่นี่
อ๋อ เออ
กว่าจะกลับมามาสี่ห้าทุ่มแล้วก็นอนอีกแป๊บหนึ่งพี่
เออ
มีเวลานอนอีกแป๊บหนึ่ง
เออ
แล้วก็ตื่นมาตีสามแต่ตอนนี้ผมไปลงที่ที่เมื่อวานนี้พี่ถามผมไปลงตลาดที่ที่ดอนหัวล่ออีกที่หนึ่งใช่รอบบ่ายแต่จะอันนั้นจะมีวันศุกร์อาทิตย์จันทร์
อ่า อ่า
ใช่ครับผม
คือลักษณะการทำงานนี่มันดูเหนื่อยมากเลยนะ
เหนื่อยมากพี่เหนื่อยมากแต่
แต่แต่ยังไงก็มีความสุขกว่า
แต่ เหนื่อยมากแต่คุ้มพี่คุ้มครับครับ
คุ้ม แล้วมันดีกว่าชีวิตด้านเกเรไหม
ดีมากดีกว่าเยอะครับพี่
นะ
ครับผม
อ่ะ
ถ้าเราไม่ทนมันก็ไม่มีครับพี่
ไม่มีแบบนี้นะต้องอดทน
ใช่ต้องอดทนอย่างเดียว
อ่ะอยากจะให้กำลังใจนี่สำหรับคนที่แบบเป็นอดีตโทษพ้นโทษออกมาประกอบอาชีพสุจริตอะว่าเอ้ยมันดีมันดีกว่าไหมอะไรเอาเชิญเชิญ
ผมอยากให้อดทนครับพี่เรามาทำมาค้าขายนะครับพี่ตื่นแต่เช้ายังไงเราก็ได้เงินแน่นอนครับพี่ ไม่ต้องกลับไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีครับ
อืม แล้วบทเรียนชีวิตที่ได้จากคุกรอบเดียวกี่ปีแล้วสี่ปีกว่าได้อะไรบ้างอะเอาซะหน่อย
สี่ปีกว่า ได้เยอะแล้วครับพี่อยู่ข้างในเจอเพื่อนมากมายครับพี่
อืม
สิ่งไม่ดีอะไรไม่ดีก็เราก็รู้เรียนรู้มาจากข้างในแล้วพี่เนาะ
อืม
ออกมาเรามาเป็นบทเรียนนะพี่
อ่า
เอามาปรับปรุงแก้ไขตัวเองใช่ไหมครับ
เออสุดยอดเลยอ่ะอันนี้ฮะท่านผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจในคอมเมนต์ได้นะคือจะมาซื้อผักผมก็ไม่รู้จะซื้อยังไงนะจะยังไงก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยพอเราเห็นคลิปวิดีโอเราเนี่ยคอมเมนต์ให้กำลังใจเนี่ยมันก็จะเป็นพลังบวกในการที่เราจะรักษาความดีแบบนี้
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
อยู่ต่อไปนะครับ
ใช่
และมาพบกับรายการนชไม่เตียนครั้งต่อไปว่าผมจะพาพบใครสำหรับวันนี้ผมกับพี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>